ครับขุนพลเอกเมืองนนท์ไปรอชิงชนะเลิศเลยครับพบกับผู้ชนะของคู่นี้ครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยกับสิงห์สยามพีบุญหลาย มวยไทยแต่ว่ายังไล่สิงห์สยามไม่จน มาดูวงในครับ
คุยกันแล้วนะครับ นี่ครับทำมวยไทยให้เป็น ซ้ายเอาพยายามจะดักตบซ้ายนะครับ เจอศอกซ้ายงัดเอาครับ
ซ้ายนะครับสิงห์สยามมาแล้วครับ โอ้โหต้องกัดฟันฟันฟันโอ้โหมีศอก โอ้โหดูครับปักหลักปักหมุดสาดซ้ายอย่างเดียวเอาเอาแม่เสียหลักครับเสียหลัก
อ่า โอ้โหจะเล่นหรือซื้อบทร้องเพลงยังเพราะด้วยนะครับ
โดนเตะกวักมือเรียกครับโอ้เพชรนรินทร์บอกชอบใจมากครับท่านแรกแบบนี้สนุกแล้วครับ
อดีตเพื่อนร่วมค่ายกันนะครับบาบาฮักกี้
โอ้โห
อ้าวเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเอานะ เดี๋ยวก็รู้คุณมารุดซ้ายกับขวาง้างง้าง
เครื่องมันติดอย่างว่าครับอะไรก็ดับยากครับไล่ต่อยลำตัวบิดพลิกเอาเถอะ
แต่คนที่ล้มบ่อยๆนี้น้ำหนักโอ้ย้ศอกกับหมัดเอาแล้วครับ
โอ ย คนละที
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้เดี๋ยวได้เรื่องครับคู่นี้เดี๋ยวมีโอกาสครับมีรางวัลพิเศษจากโกโบเฮามอบให้อยู่ด้วยเอาตบซ้ายจิ้มขวาหักศอกวางแข้งจิ้มหน้าเมาไม่เมาเมาไม่เมาเมาไม่เมาครับ
ใครจะออกแล้วครับเพราะตอนนี้ครับแหมคุณภูพันธ์กันแล้วครับ เดินเข้ามาครับเจอแข้งซ้ายเพชรนรินทร์เบาไปหรือเปล่าครับแข้งของสิงห์สยามโอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยคนละทีครับ
ลุ้นกันแล้วครับว่าแตกไม่แตกครับคู่นี้น็อกไม่น็อก โอ้ยเข้ามาเจอซ้ายของสิงห์สยาม
ถึงตัวอย่างเดียว ตือเท่านั้นที่ของโลกครับเพชรนรินทร์บอก
โอ้โหเข้าไปครับบริเวณชายโครงครับเบิ้ลเข้าไปสามแข้ง โอ้แต่ว่าต่อยมาครับต่อยท้องเลยยืน
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ โอ้ยมาเป็นลูกคิดเลยครับตอนนี้ คิดสั้นคิดยาวคิดสั้นคิดยาวเอาโดนแข้งทนได้โดนหมัดมีอาการครับโอ้ยบรรยากาศนี่ครับวางทีนึงเต็มกลางหลังเตะมาเตะมา
เข้าไปครับอ้าวมีแข้งซ้ายออกมา แหมจะมาออกลูกฝีมือไม่ได้ครับ ไป ไปมาเกี่ยวไว้โอ้ยหมัดขวาครับลวกคามุมเลยครับโอ้โหเบาครับ
โอ้
นับเลยครับ
นับเลยครับนับเลยครับเดี๋ยวฟังกรรมการก่อนขายังสั่นโอ้รีบเดินไปไหนครับแม่ยังมีเวลาแกรีบเดินไปไหนครับสิงห์สยามโอ้
เรียบร้อยครับ
ลูกนี้ถอยถอยแล้วไปอยู่สามเหลี่ยมนะครับจับยก โค้ยค่อยๆลูดครับสี่สามสองหนึ่งครับ โอ้เต็มกระโดงคางเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับหมัดขว้างควายครับหมัดโคราชครับแบบนี้ครับ โอ้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ overhead ประมาณนั้นแหละครับนับนะครับแล้วรีบลุกแล้วปัง สี่สามสองหนึ่งซ้ำอีกทีครับ โอ้ โหแล้วรีบลุกนะครับ รีบลุกประสาทการทรงตัวมันเสียนะครับนี่ครับ ที่จริงนั่งนับฟังโอ้เรียบร้อยเลยครับ ไปเลยครับเหลือเชื่อจริงๆครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของช่องแปดครับดูลีลาครับ จำชื่อคนนี้ให้ดีครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยยิมจอมซ่าจากอุบลราชธานีครับ
Corner เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย ยินดีด้วยนะครับผมชนะใน